สถานโบราณ สวย ต้นไม้ต้นนี้น่าจะหลายร้อยปี นู่นน่ะ ยอด โบสถ์พระอุโบสถเก่า สวยงาม พระประธานในพระอุโบสถเก่านะ พระพุทธ อรัญญิ กาตถาคต หลวงพ่อชนะมารนะครับ ผม สถาปัตยกรรม ของเก่า โบราณมากนะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะพาเดินรอบนะครับ วัดอรัญญิก มานี่นะครับ พาเดินชมรอบ โอ้ ก่อนคงจะเป็น สุดยอดแห่งอลังการเลยนะครับ ดู เก่าแก่มาก ดู ยอด เป็น เดินรอบพระอุโบสถได้เลย อุโบสถเก่า อลังการมาก อลังการมาก การงานสร้างเลย น่าจะเป็นเจดีย์ล้อมรอบ สี่มุมเลยนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ทางเข้า แล้วก็เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ เจดีย์ล้อมรอบมาอย่างนี้เลย อันนี้คืออะไร นี้ไม่ได้ระบุไว้ว่าคืออะไรนะครับ เป็นแท่น น่าจะเป็นแท่นพระ นะครับ ต้นมะขามยักษ์ อ๋อ มีแท่น 1 2 ตรงนี้ นะครับทางเข้า อุโบสถ ทางเข้าวัด นี่นะครับ นี่นะครับ พาชม ต้นไม้